สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมสิพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปตามต่อนะครับผมกับลุงพจน์นะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมา ลุงพจน์นะครับ จะให้นะครับผมก็คือสองหกนะครับ มันออก อ่าเก้าสองนะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับผมแล้วก็สำหรับ อ่าเลขล่างนะครับเป็นให้ศูนย์แปดนะครับผมมันก็ออกศูนย์หกนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับลุงพจน์ บอกแล้วนะครับผมอ่าความฝันมาแล้วนะครับ รอบนี้นะครับฝันเห็นพญานาคนะครับโผล่มาบอกเลข สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมลุงพจน์ ได้ฝันเกี่ยวกับนะครับคนเอาเงินเอาทองมาให้นะครับเอาเงินเอาทองมาให้หลายแห้งนะครับเป็นล้านพุ่นละพุ่นว่า หลักกะให้แล้วบ่พอ พร้อมบอกเลขนำ นะครับผม จะได้เข้านะครับผมสำหรับสองหกหรือว่าสองเก้านะครับผมสำหรับนะครับในคลิปก็บอกอยู่นะครับปีนหัวกลับน้ำแน่กันแล้วกันสำหรับเลขหกกับเลขเก้านะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับลุงพจน์ ก็ว่าฝันดีอีกแล้วนะครับผมคือสิได้จับเงินจับทองอยู่ดอกนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ฝันดีนะครับเนาะว่าคนเอาเงินเอาทองมาให้นี่นะครับหลายแห้ง สำหรับวันนี้นะครับจังไดนะครับมาฝันเห็น พญานาคว่าสั่นเพิ่นว่าโตดำโตใหญ่ นะครับผมพร้อมมาให้เลขพร้อมนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับผมสั่งนุกันเลยนะครับสิ ไปตามต่อนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้นะครับผมสำหรับความฝันของลุงพจน์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับโอ้อากาศนะครับอากาศเริ่มจะมีแดดนะครับเราสำหรับมื้อนี้ นะครับอากาศเริ่มอุณหภูมิขึ้นก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเรื่องราวกับบรรยากาศสำหรับนะครับลุง พจน์นะครับ ฝันว่า คุณลุงนั่นนะครับ เห็นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นในความฝันนั่นนะครับเพิ่นว่า รอบอ่ารอบแรกเพิ่นนึกว่าแต่โขดหินนะครับเพิ่นคล้ายๆว่าลุงพจน์นั่น ในความฝันนั่นเพิ่นว่า เห็นนั่นก็คือว่าตัวเองนั่นคล้ายๆว่าไปยืนอยู่เพิ่นว่าคล้ายๆป่า ยืนอยู่คล้ายๆป่าล่ะครับไปช่วงช่วงยามกลางคืนนี่แหละคือสิยามกลางคืนนะครับเพราะว่ามันเห็นของทุกอย่างนี่เห็นเป็นสลัวเบิด นะครับผมคือสิตอนกลางคืนแท้ละเพิ่นว่าบาดนี้ เนียมไปนะครับไปนั่นไปผู้เดียวอีกนะครับอยู่ในป่ากับบ่ฮู้ว่าป่านั่นจักอยู่หม้องใด นะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นแนมไปอยู่ในป่าเพิ่นก็แนมไปนะครับแนมคือสิหาทางไปหรือว่าสิไปไสสักอย่างนี่ล่ะนะครับ ก็แนมไปเพราะมันก็เป็นต้นไม้บาดนี้บางเที่ยมันก็เป็นเงาเป็นหยังเงาต้นไม้แน่เงาใบไม้ใบไหล เพิ่นก็แนมไปเพิ่นก็เห็นนะครับมันคล้ายๆ คล้ายๆโขดหินมันว่าคล้ายๆโขดหินดำ ดำในดำคูรูเพิ่นก็เลยคิดว่าหรือว่าทางนี้มันสิมันสิเป็นทางไปหรือว่าสิไปไสมันเพราะว่ามันมีโขดหินหรือว่าอาจสิไปยืนแนมเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้ในความในความคิดพอไปย่างเข้าไปเพิ่นว่าย่างเข้าไปย่างก็บ่ฮอดง่ายเด้ทั้งๆที่แนมเห็นนี่ได้ย่างเข้าไปนี่ย่างบ่ฮอดง่ายบัดพอเข้าไปใกล้ๆแท้ๆบัดนี้เพิ่นว่ามันขยับได้เด้บัดนี้หินหินเห็นเป็นหินดำดำยาวปรากฏว่าขยับขยับได้แนมเบิ่งนั่นคล้ายๆรอบแรกนั่นที่ว่าขยับได้นั่นเพิ่นเคลื่อนเคลื่อนนิดนึงแล้วก็คล้ายๆว่าหายใจคล้ายๆว่าหายใจเห็นนี่พังงาบพังงาบจังซี้เพราะว่ารอบแรกเพิ่นจะได้รู้ว่าโขดหินตัวนั้นเป็นพญานาคนะครับเพิ่นเห็นนั่นก็คือเป็นโขดหินซื่อๆบัดพอไปแล้วเพิ่นก็ตกใจนะครับคิดตกใจว่าโขดหินคือเคลื่อนได้นะครับบัดนี้คล้ายๆว่าโขดหินมีชีวิตเพิ่นว่ามันหายใจเข้าหายใจออกแนมไปแนมมามันบ่แม่นซะแล้วบัดนี้เพิ่นว่าแนมไปแนมมาเข้าไปใกล้ๆมันเป็นคล้ายๆเกล็ดแต่เกล็ดนั่นคล้ายๆว่าเกล็ดนั่นนี่เพิ่นว่ามันมันมันบ่คือคล้ายๆว่าเกล็ดงูบ่คือว่าเกล็ดพญานาคหรอกเป็นเกล็ดน้อยๆคือคล้ายๆว่าอ่าเป็นเขาพวกเขาเฮ็ดมุกเฮ็ดหยังเป็นจังซี่นะเพิ่นว่ามันละเอียดจังซั่นล่ะบ่ว่าเป็นบ่บ่บ่แม่นคือจังว่าอ่าเกล็ดพญานาคคือจังนำวัดนำวาแต่เป็นจุดน้อยๆเกล็ดเกล็ดเกล็ดน้อยๆนี่เพิ่นว่าจังซั่นล่ะเอาไปเอามาบัดนี้เพิ่นละเคลื่อนเคลื่อนออกไปมาคดเพิ่นว่าคดเพิ่นว่าคดคดมาบัดนี้คดแต่แต่หัวนั่นลงคล้ายๆว่าเพิ่นสิคดเตรียมเตรียมเตรียมเคลื่อนบาดนี้เพิ่นก็เลยตกใจนะครับตกใจเพิ่นก็ชะงักเพิ่นว่าเพิ่นสตันไปคราวหนึ่งนะครับคิดว่าเจ้าของสิหนีหรือว่าสิไปจั่งใดต่อในความฝันนั้นเพิ่นว่าย้านสุดขีดเลยล่ะนะครับย้านพญานาคนะครับมากินนะครับบาดนี้เพิ่นก็เลยไปไสบ่ได้ในความย้านกับพ้องย้านอยากแล่นหนีกับพ้องอยากแล่นหนีนะครับแต่มันไปบ่ได้นะครับมันแล่นบ่ได้นะครับบาดนี้พอเพิ่นเว้าแล้วนะครับเพิ่นคิดย้านคิดหยังเพิ่นไปบ่ได้แต่ไหนก็หนีบ่ได้เพิ่นก็เลยต้องอยู่ตัวนะครับพออยู่แล้วเพิ่นปรากฏว่าในความรู้สึกได้ได้ยินเสียงแว่วๆมานะครับเสียงแว่วๆนั่นบ่แม่นว่าเสียงเพิ่นคุยกันหรือว่าอิหยังกันเด้เสียงแว่วนั่นได้ยินเป็นตัวเลขนะครับแว่วมาสามตัวนะครับก็คือเพิ่นว่าแว่วมาเลยเสียงสามตัวในความความรู้สึกเพิ่นนั่นหนึ่งสองห้า เพราะว่าส่ำนั้นล่ะหนึ่งสองห้า เพิ่นก็ตกใจแฮงเพิ่นก็เลย สะเดิดตื่นเลยนะครับผมเมื่อตื่นขึ้นเพิ่นก็เลยมามาคิดนะครับเหตุการณ์ว่า ในความฝันคิดตั้งแต่ในเมื่อคืนนั่นล่ะเพิ่นว่าคิดว่า เพิ่นสิได้โชคได้ลาภเด้นี่ฝันเห็นเพิ่นว่าเป็นงูใหญ่แต่เพิ่นก็เลยว่าเอิ้นเป็นพญานาคแท้ล่ะเพราะว่าคันตัวใหญ่ปาน ตัวใหญ่แฮงดำเป็นสีดำนะครับขด อยู่ต้นนานี่ แล้วก็นะครับได้ยินเสียงนะครับก็คือปรากฏขึ้นก็คือหนึ่งสองห้า นะครับผมก็เลยคิดว่ารอบนี้นะครับ ฝันดีนะครับฝันเห็นพญานาคเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ แล้วก็นะครับเพิ่นก็เลยว่านะครับสร้างนู่นนี่แหละก็เลยว่าอยากให้คันว่าแปลนี่สิแปลเป็นจังไดนะครับแปลเพิ่มเติม ห้วยคันว่าพญานาคนี่ก็เป็นแปดเป็นเก้านะครับแปดเก้า เพิ่นก็เลยอ่าลุงพจน์ก็เลยเอาว่าเอาใส่หลังซะแปดเก้า เพราะว่างูนี่มาตัวหนึงเพิ่นว่าก็เลยเอาเลขหนึ่งใส่หน้า เป็นหนึ่งแปดเก้า นะครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับในรอบนี้หรือว่าในงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับผมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับ ความฝันหรือว่าเรื่องราวความฝันตัวเลขแนวทางนะครับผมจากลุงพจน์ นะครับผมที่ได้เอามาฝากนะครับผมในมือนี้นะครับเนาะเพราะว่าช่างนุก ไปตามต่อนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาคุณลุงกับฝันดีนะครับฝันว่าคนเอาเงินเอาทองมาให้ แล้วก็บอกเลขนะครับกับปรากฏว่าก็ได้เข้านะครับเนาะเข่าก็คือนะครับสองอ่าสองเก้าหรือว่าเก้าสอง นะครับผมสำหรับความฝันของคุณลุงนะครับแล้วก็สำหรับตัวล่างเนาะงวดที่ผ่านมานั้นคุณลุงเพิ่นให้ศูนย์แปด นะครับศูนย์แปดมันก็ออก อ่าศูนย์หกนะครับน้องผ่านนะครับเราผ่านบางคนเพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลงกะเอา กะบ่แน่นะครับบางคนผู้ใดได้นำกะคอมเมนต์มาบอกนำเนกันแล้วกันนะครับผมหรือว่าเรื่องราวความฝันใน งวดงวดนี้นะครับเนาะ ท่านผู้ชมนะครับสิตีหรือว่าสิแปลเป็นตัวใดนะครับเพราะว่า เพิ่นฝันเห็นนะครับงูใหญ่หรือว่าพญานาคนะครับสีดำนะครับจุดเด็ดก็คือสีดำแล้วก็เกล็ดของเพิ่นนั่น มันคล้ายๆนะครับคล้ายๆเป็นพวกลูกตุ่มเป็นพวกอ่ามุกจังซี่นะนะครับบ่แม่นว่าเกล็ดใหญ่เพิ่นว่าเป็นจุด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 เพิ่นว่า แต่หันเลี่ยงนะครับเลี่ยงไปยาวนะครับดำปึ๊ดเลยเพิ่นว่านะครับในข้ออันนี้หรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิตีหรือว่าสิแปลเป็นตัวใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมกับความฝันนะครับของคุณลุงนะครับที่เรามาฝากที่ช่างนุนะครับไปตามต่อก็ว่าได้นะครับเราไปตามต่อมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้นะครับเราสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ชนุพารวยผู้ใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันสุขสุขคนนะครับผมถูกหวยรวยเบอร์หรือว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งสุขสุขคนนะครับผมหรือว่าผู้ใดสิเอาไปนะครับไป หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าสั่งได้เอามาลงฝากให้ตั้งแต่ต้นๆนะครับเนาะเพื่อบางคนเพิ่นได้ไปตามต่อหรือว่าได้โชคได้ลาภนำนะครับเนาะหลายคนหลายท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกัน คลิปหน้า สวัสดีครับ